สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้มาพ่อกับผมนิกรทั้งซองน้องนะจ๊ะนะครับวันนี้พาพี่พาน้องมาต้มผักกาดดองใส่หมูสามชั้นครับ
ไก่กระป๋อง
เนี่ย เออผักกาดดองผักกาดกระป๋องนั่นแหละเอาเนี่ย นี่ก็มีผักกาดกระป๋องเนาะ สักสามกระป๋องมีกระป๋องหน่อยแล้วก็มีหมูสามชั้น ไอ้ขนอ แล้วก็รสดี ผงชูรส แล้วก็มีต้นหอมผักชีนี่แหละ เดี๋ยวก็สิมีไอ้ไอ้ ซีอิ๊วขาวน้ำหน่อย เอา เห็ดกันเลยครับเห็ดเลย หั่นน้ำเดือดร้อนแล้ว อ่ะ ใส่ถ้วยเลยใส่ถ้วยไปก่อนเนาะ
แกะแล้วก็หั่น
เทน้ำก่อน
แกะออกให้หมดก่อนค่ะ
เขาอัดมาต้น เต็มเต็ม
เฮ็ดบ่หลายจะเฮ็ดพอกินเด้อจ้ามื้อนี้ สักถ้วยหนึ่งนี่แหละ
หลายเติบ สามกระป๋องนี่หลายเติบเด้อมันอัดเขาอัดมา เบิ้งคือกระป๋องหน่อยนะแล้วก็อัด อัดเป็นกอเป็นกอมาเลย
ใส่ลงไปในถ้วยเลยจ้า มีอยู่กอหนึ่งข้างล่าง เฮ็ดกินง่ายๆนี่แหละเนาะจ้าเนาะหั่นหมูนะจ้า
อันนี้เฮ็ดกินแบบง่ายๆอาหาร รวดเร็ว
บ่ได้ไปตลาดแต่กินของมีในบ้านนี่เนาะจ้าเนาะ ใส่ถ้วยใส่จานเลยจ้ะ
เรียบร้อย
ค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่เครื่อง เทจ้ะเท
ใส่ไปเลย
จ้ะ ซอสฝาเขียวจ้า หมูลงเลยค่ะ <laughs>
น้ำเดือดเอาหมูลง
ช้อนมาคนหน่อย ผักกาดมาลงเลยค่ะ ค่อยๆเทจ้า อันน้ำมันใส่น้ำจ้ะอ่ะคนจ้ะ นี่แหละจ้ะหน้าตาเนาะ เดือดจังหน่อยก็ใส่ได้แล้วใส่ เฮาบ่มีผักตั้งโอบ่พี่ ก็ใส่ต้นหอมผักชีเอาก็ได้เนาะจ้ะเนาะนี่กับข้าวง่ายๆนี่จ้ะ บ้านน้องนะจ๊ะนี่จ้ะ ต้มจืดผักกาดกระป๋องใส่หมูสามชั้นเด้อจ้าเด้อ
เอาคลิปนี้ผมก็ขอจบไปแค่นี้นะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปส่องน้องนะจ๊ะเด้อครับเด้อสวัสดีครับ เอาเสร็จแล้วเรียบร้อยครับ